มิตรปลอมเป็นเฟซคนที่เรารู้จัก มีเหยื่อหลายรายแล้วครับ โดยเฉพาะคนที่มีลูกครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมรองเป็นไทยรองผู้กำกับการสายตรวจนครบาลนะครับ มีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ในกรุงเทพมหานครครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วเหมือนเดิมมาเข้าวันที่สี่แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ห้า ทำภารกิจเรื่องการตรวจการนะครับ ในเรื่องของป้องกันชายแดน ของเรานะครับ ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองหนองจานนะครับ ก็ ฝากความคิดถึงทุกคนที่อยู่กรุงเทพด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ในพื้นที่ในการทำงานด้านนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ลืมที่จะทำเลยก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับ ก็วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้ว มิตรปลอมเฟซลูกนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ครับ มีคนส่งข้อความมาหาผม แล้วก็อยากให้เตือนภัยทุกท่านว่าถ้าลองช่วงเนี้ย รูปแบบมิจฉาชีพที่โทรเข้ามาหาเราเนี่ย โทรมาแล้วเสียงเหมือนเพื่อนของเราเนี่ย มันเริ่มกลับมาแล้วนะ คือต้องบอกว่ารูปแบบนี้มันมีมานานแล้ว แต่มิจฉาชีพมันจะทำเป็นช่วงเป็นช่วง ดังนั้นช่วงเนี้ยถ้าใครโทรมาหาท่าน แล้วบอกว่าจำได้ไหมว่าใครเสียงนี้จำได้ไหมนะครับ ให้รู้เลยว่าท่านเจอมิจฉาชีพแล้ว อันนี้มีคนส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้รับมาสามสายแล้วล่ะ แล้วก็พยายามโทรตื้อโทรโทรติดต่อเนี่ย เป็นมุกเสียงเหมือนเนี่ยโทรมาหลายครั้งละ ก็เลยฝากให้ผมเตือนทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้มาเตือน แต่ ผมก็หาข้อมูลเพิ่มอีกว่ารูปแบบมันมีการเปลี่ยนไปรูปแบบไหนไหม ซึ่งตอนนี้ มันมีรูปแบบใหม่ที่มันทำมาล่าสุดก็คือการ ปลอม Facebook นะครับ เป็นลูกของเรา หรือผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ ที่เรารู้จักด้วยนะครับ ที่เรารู้จักด้วย คือมิจฉาชีพเนี่ยมันเนียนมากๆ มันมีวิธีการนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านรายละเอียดให้ฟังเลยนะครับ ว่าคนที่เข้ามาแจ้งความเนี่ย เกิดเรื่องนี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เสียเงินไปรายนี้เสียเงินไม่เยอะนะครับ เสียเงินหลัก หลักพันนะครับ แต่มิจฉาชีพมันได้ เงินของเราไปนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ย รู้ว่านะครับวิธีการของมิจฉาชีพมันเป็นอย่างไร TikTok ผมยังอยู่ไหมครับหรือมันค้าง <laughs> ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะ ทุกท่านครับ ผมยังไลฟ์อยู่ไหมครับ หรือว่ามันค้างไปแล้ว ทุกท่านทุกท่านทุกท่านยังอยู่กับผมไหม TikTok เกิดอะไรขึ้น ยังอยู่ใช่ไหมครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับ โอเค เสียงมาแล้ว ยังอยู่แต่คอมผมค้างไปแล้วนะ เดี๋ยวผมปิดเสียงในอันนี้ก่อนโอเค ไม่ค้างนะคะโอเคคือคือคอมหน้าจอผมเนี่ยตอนนี้ค้างเป็นสีขาวไปเลยนะครับเพราะว่า TikTok แต่โอเคในในไลฟ์ผมเข้ามาดูในมือถือเนี่ยยังอยู่ ยังอยู่นะครับยังอยู่ โอ้ยแย่เลย ไม่แน่ไม่รู้เลยว่า TikTok เดี๋ยวมันจะ ใช้กับคอมเครื่องใหม่ไม่ได้ โอเค ก็มาเล่ากันต่อ กลับมาที่คุณแม่ท่านนี้ครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ บอกว่ามีผู้ใช้ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกับลูกสาวของเขานะครับ ทักแชทมาให้โอนเงินค่าเสื้อกาวให้ ซึ่ง ผู้แจ้งนะครับ ซึ่งผู้แจ้งเนี่ย ผู้แจ้งซึ่งเป็นเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอะไรเนี่ย เชื่อว่าเป็นลูกสาวจริง เนื่องจากใช้รูปโปรไฟล์ และน้ำเสียงเหมือนลูกสาวเลย พร้อมบอกที่อยู่ถูกต้อง ผู้แจ้งจึงสแกนจ่ายเงิน คิว อาร์ Code ที่คนร้ายส่งให้ หลังจากโอนเงินไปแล้วผู้แจ้งจึงได้แชทถามว่าเสื้อ อาราคาต่อตัวเท่าไหร่ มิจฉาชีพก็บอกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จึงได้เข้า เฟซอีกครั้งและถามลูกสาว แต่ว่าก็ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมูลค่าความเสียหายครั้งเนี้ยอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ หลักพันบาท แต่ มิจฉาชีพ ได้บัญชีของเราไปแล้ว ได้เงินจากบัญชีเราไปแล้ว โอ้ ไม่ใช่เลย อันนี้โอนไปไม่ใช่หลักพัน โอนไปทั้งหมด สี่พัน นะครับ ซึ่งซื้อหลายตัวนะครับ ก็จะบอกว่ามิจฉาชีพมันทำอย่างไรนะครับ มิจฉาชีพตอนนี้นอกจากการโทรปลอมเป็นเสียงคนที่เรารู้จักแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มโจมตีโดยการสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาครับ มันจะเข้าไปไล่แอดนะครับ ใครมีลูก ใครมีหลาน หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย ที่ตอนนี้ ในบัญชีโซเชียลของเราเนี่ยยังเปิดเป็นสาธารณะ หรือรับเพื่อนสุ่มสี่สุ่มห้า ใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก แล้วเรารับเขามาเป็นเพื่อน รู้ไหมครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยแหละ มันแฝงตัวมาเป็นเพื่อนของเราในโซเชียลเหล่านี้ครับ พอมันเข้ามาในโซเชียลเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ เก็บภาพ เก็บข้อมูล เก็บวิดีโอของเราทุกอย่างที่เรามีนะครับ แล้วมันก็จะเอาไปสร้าง Facebook ใหม่ โซเชียลใหม่ แล้วก็ปลอมเป็นตัวตนนั้น โดยใช้ชื่อที่เหมือนกัน แต่อาจจะมีจุดมีขีดจนทำให้เราไม่เฉลียวใจครับ แล้วมันมีวิดีโอใช่ไหมครับ มันจะรู้ว่าเสียงลูกสาวเราเนี่ยประมาณไหน เสียงที่เราพูดบ่อยๆ อย่างผมเองเนี่ย มิจฉาชีพก็สามารถเอาเสียงผมไปปลอมได้เหมือนกัน เพราะผมเป็นคนออกมาพูดบ่อยๆเนี่ย มิจฉาชีพมันเอาไปปลอมเสียงได้ เคสนี้ก็เหมือนกันครับ มิจฉาชีพมันแฝงตัวเข้ามาเป็นเพื่อนกับ ลูกสาวของเหยื่อรายนี้นะครับ ของผู้เสียหายรายนี้ พอเป็นเพื่อนกันเสร็จ มิจฉาชีพมันก็ดูดคลิป ดูดภาพ ดูดอะไรไปหมด เสร็จแล้วไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ สร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาเพื่ออะไร ก็เพื่อเอามาหลอกนะครับ เอามาหลอกเจ้าตัวนี่แหละครับว่าให้ อ่าเป็นลูกสาวแล้วก็ทักแชท สิ่งสำคัญครับ ใน ใน Facebook เนี่ยมันโทรหากันได้ มันก็กดโทรหาเลยครับ แล้วก็ใช้เสียงที่เหมือนลูกสาวเราเนี่ยแหละ คุยกับเราว่าคุณแม่ต้องการจ่ายค่า เสื้อกาว ดังนั้นช่วยโอนมาให้หน่อยได้ไหม สี่พัน กว่าบาท คุณแม่ก็ดูโปรไฟล์ เอ๊ะ ชื่อก็ชื่อลูกสาว รูปก็ชื่อรูปลูกสาว ข้อมูลก็ลูกสาวหมดเลย เออ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เป็นข้อมูลลูกสาวจริงๆนี่นา ดังนั้นโอนเงินให้ไปเลย พอโอนให้เสร็จก็เรียบร้อยเลยครับ เจอมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปเรียบร้อยครับ ก็เลยจะมาบอกวิธีสังเกตครับ วิธีสังเกตนะ เรื่องเนี่ยค่อนข้างยากในการสังเกต เนื่องจากมิจฉาชีพเนี่ยมันใช้การปลอม ปลอมโปรไฟล์ มัน มันใช้การ ก๊อปปี้ ข้อมูลทุกอย่างของลูกสาวเรา แล้วก็ อ่า นอกจาก ก๊อปปี้ ไม่พอนะครับ ยังโทรมาหาเราด้วย แล้วใช้น้ำ น้ำเสียงที่เหมือนลูกสาวของเรายิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ แถม แถมการโอนเงินนะครับ การโอนเงินให้เคสเนี่ย ก็โอนให้บริษัทบจก.จำกัดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้คุณแม่ท่านเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปได้ ดังนั้นวิธีสังเกตสำหรับผมนะ ถ้าเป็นเคสในเรื่องการปลอมเฟซเนี่ย อย่างแรกเลยครับ ทักมาเด้งข้อความมาเนี่ย ให้เราสังเกตว่าแชทที่เคยคุยกันนะครับ เราต้องสังเกตนะ คือบันทึกการแชทเนี่ย เหมือน เหมือน ไลน์ ที่เราเล่น เหมือน TikTok ที่เรา ถ้าเราแชทคุยกับใครเนี่ย มันจะมีบันทึกการแชท เราสังเกตบันทึกการแชทก่อนว่า ว่าเราเคยคุยกับคนคนนี้ไหม ถ้าไม่เคยเลยแล้วเริ่มทักแชทมาใหม่เนี่ย เราต้องเอะใจก่อนแล้วว่า เฮ้ย อาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักก็ได้นะครับ อาจจะเป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมาแล้วอยู่ดีๆก็แชทมาหาเราแล้วก็โทรหาเราเลยนะครับ ต้องสังเกตทักแชทก่อนนะ สอง เรื่องเสียงเหมือน อันนี้พูดยากมากๆ เข้าใจทุกคนเลยครับที่โดนมิจฉาชีพหลอก มัน มันมีจิตวิทยาครับ มันทำให้เราเชื่อว่าเป็นเขาไปก่อน พอเชื่อไปแล้วเนี่ย เสียงมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราสมองเราสั่งให้เชื่อไปแล้วอ่ะ มันทำให้เราถูกมีโอกาสถูกหลอกได้ ดังนั้นเราต้องมีคำถามลับครับ คือพอเสียงเหมือนแล้วเนี่ย แต่เราอยากจะเช็คว่าแบบ เออ เราพูดเลยว่า เอ้ย ลูกจำได้ไหมว่าลูกเกิดโรงพยาบาลอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกจำได้ไหมว่า ไปเจอแม่ล่าสุด เจอกันที่ไหน กินข้าวด้วยกันที่ไหนล่าสุด อย่างเงี้ยครับ ถ้ามีคำถามเหล่านี้ มันจะทำให้เราสามารถเช็คมิจฉาชีพได้ทันทีนะครับ ก็สุดท้ายครับ สุดท้าย อันเนี้ยผมว่าเรื่องปกติ แต่ว่ามันต้องเอ๊ะนะครับ อยู่ดีๆ ปกติก็คุยกับคุณแม่ผ่านไลน์ ผ่าน เบอร์โทรศัพท์ อยู่ดีๆทักแชทมาใน Messenger แล้วก็โทรเข้ามาด้วย Messenger โอเคครับ คุณแม่อาจจะไม่ได้สังเกต เพราะมันโทรเข้ามามันก็เหมือนรับสายปกติ ผมก็ใช้ Messenger ในการโทรเหมือนกัน ดังนั้นมัน มันก็ปกติในการโทรถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญครับ ถ้าขอให้เราโอนเงินนะครับ เราต้องเอะใจก่อนแล้วว่า ใช่ลูกสาวเราจริงไหม ใช่คนที่เรารู้จักจริงไหม ใช่คนที่เรา เราจะเชื่อได้ไหมว่าเป็นเขาจริงๆดังนั้นเป็นไปได้ครับผมอยากให้โทรย้อนกลับไปที่ ไลน์ หรือที่เบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราติดต่อด้วยนะครับสักครั้งหนึ่งบอกเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ส่ง ไลน์มาก็ได้ส่ง คิว อาร์ code มาอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือทำเป็นเนียนๆไปนะครับแต่เรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่ามันยากจริงๆดังนั้นดังนั้นให้เราตั้งการ์ดรับไว้ก่อนดีกว่าว่าณตอนนี้ถ้ามีใครนะครับใช้ Facebook หรือใช้โซเชียลต่างๆเหมือนคนที่เรารู้จักทักเรามา แล้วบอกให้เราโอนค่าสินค้าโอนค่าจ่ายเงินให้ก่อนนั่นนี่เพราะไม่มีเงินสดนะครับ ให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่าเราอาจจะเจอมิจฉาชีพตอนนี้กำลังระบาด กำลังระบาดหนักเลยนะครับดังนั้นตอนนี้ต้องมี ต้องเตือนสติตัวเองว่าระวังมิจฉาชีพเข้ามาในรูปแบบนี้นะครับอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะ อันนี้คือเรื่องของการ ปลอมเฟซลูกสาวแล้วก็มาหลอกเราในมิตร อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งซึ่ง ผมบอกเลยว่าช่วงนี้มิจฉาชีพใช้มุกในเรื่องของการปลอมเสียงเป็นคนที่เรารู้จักเยอะมากๆถามว่ามันได้เบอร์มาเรามาจากไหนมันได้ข้อมูลเรามาจากไหนตอนนี้คนไปโหลดแอปเงินกู้เถื่อนเยอะนะครับมันจะโดนดูดข้อมูลไปหมดซึ่งพอดูดข้อมูลไปมันก็จะมีชื่อมีอะไรให้มิจฉาชีพมันสามารถไปหาต่อได้ นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้จะเล่าอีกเคสหนึ่งนะครับเกิดเรื่องเมื่อวันที่สองกันยาเหมือนกัน ถูกหลอกให้โอนเงินจากมิจฉาชีพซึ่งโทรเข้ามาอ้างเป็นคนรู้จักเพราะเสียงเหมือนมากๆจึงเชื่อว่าเป็นคนรู้จักจริงจึงได้หลงเชื่อและโอนเงินไปให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ภายหลังติดต่อตัวจริงได้จึงรู้ว่าถูกหลอก นะครับอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ ที่หลอกไปนะครับโดยใช้มุกเสียงเหมือน ดูอีกสักเคสหนึ่งครับว่ามีเคสไหนอีกที่น่าสนใจ นะครับ เสียงผมปกติใช่ไหมครับหันไปมองนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวอีกเคสหนึ่งนะอีกเคสหนึ่ง อ่าเคสนี้นะครับเคสนี้ เคสนี้รายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับสิบวันที่แล้ว ผู้แจ้งได้พบ กับคนร้ายผ่านทางไลน์นะครับคือมี เบอร์ ผู้แจ้งได้โพสต์หางานในกลุ่มก่อสร้าง จากนั้นมีคนติดต่อมาเสียงเหมือนพี่ที่ผู้แจ้งรู้จักแจ้งว่าตัวเองมีคนงานอยู่จากนั้นจะให้ผู้แจ้งไปถามพี่ที่รู้จักจริงๆ นะครับ อ๋อให้โอนเงิน ให้โอนเงินแน่เลย อันเนี้ยเคสเนี้ยพอดีเขาเขียนไม่ละเอียดนะครับก็คือ ไปโพสต์หางานแล้วก็มีคนโทรมาหานะครับโทรมาหาแล้วเสียงเหมือนพี่ที่รู้จักบอกเนี่ยจะได้เงินนะต้องแต่ว่าต้องวางเงินก่อนนะก็จึงโอนเงินไปสุดท้ายก็ถูกหลอกแสดงว่าช่วงเนี้ยมุกเสียงเหมือนเนี่ยเยอะมากจริงๆครับเยอะมากจริงดังนั้นต้องต้องระวังนะครับต้องระวังแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อนะ โอเคเดี๋ยวผมขอสรุปรู้ทันมิตร อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตอนนี้ต้องดูหน้าจอตัวเองละ <laughs> เพราะว่า ในคอมพิวเตอร์มันค้างไปแล้วมันยังดีที่มันยัง ไลฟ์ต่อได้นะครับ ไม่ต้อง set up ใหม่นะครับ รู้ทันมิตร อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ มิตรปลอมเป็นเฟซลูกนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพนอกจากใช้เรื่องของเสียงเหมือนในการโทรมาหลอกเราแล้ว ยังปลอมโปรไฟล์โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ผมว่าไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไลน์ ทุกอย่างมันปลอมได้หมดเลยครับ มิจฉาชีพมันจะแฝงตัวอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะ Copy รูปภาพ Copy วิดีโอเรา Copy ชื่อเราแล้วไปสร้างตัวตนขึ้นมา เหมือนคนที่เรารู้จักเลยนะครับ พอสร้างเสร็จมันก็จะทัก ไล่แอด <coughs> เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยพอมันเป็นเพื่อนเราแล้วเนี่ย มันจะ <coughs> มันจะรู้ว่าเราติดตามใครบ้าง เราเรามีเพื่อนคนไหนบ้าง แล้วมันก็จะปลอมเป็นคนคนนั้นครับ แล้วมันมันยิ่งเป็นคนในครอบครัวเนี่ยมันจะรู้เลยเพราะว่าเรามีการแท็กหาคนในครอบครัวบ่อยๆใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะรู้ว่าถ้ามันจะหลอกมันจะทักแชทหาใคร ดังนั้นมิจฉาชีพปลอมเป็นเฟซลูกเนี่ย คือมันสร้างเฟซเหมือนลูกของเราเลยครับ พอสร้างเสร็จมันทักแชทเรามา ทักแชทเสร็จไม่พอ โทรมาหาเราอีก ใช้คนที่เสียงเหมือนลูกเรามากที่สุด หรืออาจจะใช้ เอ ไอ ปลอมเสียง แล้วก็คุยกับเรา จนเราหลงเชื่อว่าเป็นลูกเราจริงๆ สุดท้ายขอให้โอนเงินค่าเรียน ค่าสินค้า ค่าเสื้อผ้า ค่าอะไรต่างๆไป พอโอนไปเสร็จนะครับ สุดท้ายก็ถูกหลอก นั่นแหละครับ ก็เลยอยากเตือนกันไว้ว่าตอนนี้มิจฉาชีพใช้มุกเสียงเหมือน แล้วก็สร้างโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ ขโมยข้อมูลนะครับ บนโซเชียลจากคนที่เรารู้จักแล้วเอามาหลอกเรานะครับ ดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะ เก็บเรื่องนี้ใส่ memory ไว้ด้วยกันเลยนะครับ โอเค ก่อนนอนมีเวลาอีกสักประมาณ อ่า สามถึงสี่ นาที นะครับ สามถึงสี่ นาทีมา พูดคุยกับทุกท่านหน่อยนะครับ คุณตุ๊กบอก เอ ไอ น่ากลัวจริงๆ คุณเจบอกเสียงปกติใช่ไหมครับ คุณอเดได้ยินแล้วใช่ไหมครับเสียง โอเค คุณยายน้อย ขอบคุณข้อมูลดีๆ สวัสดีนะครับ คุณแฟบล่าสุดฟังไลฟ์สดแล้วบอกรายละเอียดโดนมิจฉาชีพอยู่ๆก็มิจฉาชีพทักมาบอกว่าได้เงิน อ่า ใช่เลยครับคุณแฟบ มิจฉาชีพเนี่ยมันมีวิธีการของมันนะ มันมีวิธีการของมัน มันจะอยู่ในทักแชทเราเนี่ยแหละ มันจะอยู่ในห้องเนี้ย มันอยู่ทุกที่ครับ มันอยู่ ถ้าเป็นห้องไลฟ์ขายของ มันก็ไปทักแชทหาคนที่ อ่า สนใจ เอฟ ของใช่ไหม สินค้ากำลังจะหมดแล้วนะ ซื้อได้เลยนะ ถ้าอยู่ในไลฟ์ อ่า เตือนภัย มันก็จะมาทักว่าถูกหลอกมาใช่ไหม อยากได้เงินคืนไหม เป็นการซ้อมภูมิคุ้มกัน ซ้อมดูว่าคนแบบไหนมิจฉาชีพครับ เรารู้ทันมาแล้วว่าไอ้เนี่ยมิจฉาชีพแน่ๆทักเราแบบเนี้ย เราเข้าไปดูโปรไฟล์นะ แล้วเราจะเห็น pattern มันครับ pattern ไม่ว่าจะเป็นวันที่โพสต์รูปของมัน ไม่ว่าจะเป็นการติดตาม พวกเนี้ยมันจะไม่ได้ติดตาม ส่วนใหญ่มันชอบตั้งค่าเป็นอันนี้ครับ ตั้งค่าเป็น private แต่ถ้ามันไม่ตั้งค่า private เนี่ย มันจะติดตามเพจข่าว เพจตำรวจ เพจอะไรต่างๆ เพื่อไปตามแล้วก็ไปทักหลอกเขานะครับ อย่าลืมวิธีเทคนิคการเช็คว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าทำยังไงครับ ขอเบอร์มันครับ ขอเบอร์เลยครับ ถ้ามันทักมามีเบอร์โทรศัพท์ไหมเดี๋ยวโทรกลับ ถ้ามันไม่ให้เบอร์มันมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้ามันให้แล้วมันบ่ายเบี่ยงมันก็มิจฉาชีพอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่ามาซ้อมรู้ทันมิจฉาชีพกันนะครับคุณครับ ช่วงขายของออนไลน์มิจฉาชีพแน่นอนใช่เลยครับ มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ถ้ามีคนใช้ในทางผิดการอันตราย เสี่ยงโดนหลอกง่ายใช่เลยครับ คุณพันชิตา คุณปานีใช่ครับ ซ้อมความรู้เราทุกวันเลยนะครับ มิจฉาชีพ คุณกุหลาบไร้หนาม โอเค อ่าจะเที่ยงคืนแล้วครับทุกท่าน ก็จะบอกทุกท่านว่าขอบคุณมากๆที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็หวังว่ารู้ทันมิตร อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เรื่องมิตรปลอมเฟซลูก ตอนนี้ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้ง มิจฉาชีพเริ่มใช้มุกเสียงเหมือนกลับมาอีกแล้ว ใครโทรมาหาเรา แล้วจำได้ไหมว่าใครเสียงเหมือนมิจฉาชีพแน่นอน ตอนนี้เริ่มกลับมาอีกแล้ว สอง มันยกระดับการปลอมเสียงไม่พอ มันปลอมโซเชียลอีก ปลอม Facebook ปลอม TikTok ปลอมไลน์ แล้วก็ทักมาหาเรา แล้วก็อ้างว่าเป็นคนคนนั้น ยิ่งคนที่มีลูกกำลังเรียนอยู่ต่างจังหวัด อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย โอ้โห เราอยู่ไกลบ้านเนาะ ลูกทักมาเดือดร้อนขอยืมเงิน ขอให้ช่วยจ่ายค่าสินค้า มีพ่อแม่ที่ไหนจะไม่ยอมช่วย ส่วนใหญ่ก็จะยอมช่วย ดังนั้นต้องรู้เลยครับว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันมามุกนี้นะครับ ถ้าจะโอนเงิน อ่า ผมได้วิธีการป้องกันให้ละนะครับ การป้องกันมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นคนที่เรารู้จัก แล้วขอให้เราโอนเงินให้ดีที่สุดคือ ให้เราโอนเงินให้บัญชีที่เป็นชื่อลูกของเราจริงๆเท่านั้น ชื่อคนที่เรารู้จักจริงๆเท่านั้น นั่นแหละครับ เราถึงจะปลอดภัย ถ้าเป็นชื่อคนอื่น ห้ามโอนเป็นอันขาด เราอาจจะเจอมิจฉาชีพ นี่คือท่า ท่าไม้ตายท่าหนึ่งที่เราจะป้องกัน ไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ย มันหลอกให้หลอกด้วยมุกเสียงเหมือนให้เราโอนเงินให้ใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องโอนเงินให้กับคนที่เรารู้จัก โอนบัญชีชื่อคนนั้นพอ ถ้าเราจะช่วยเหลือเขาได้ แต่เป็นไปได้เราอาจจะต้องไม่ต้องโอน เพราะบางคนก็ขอยืมเงินเราเพราะถูกมิจฉาชีพหลอกอยู่เพื่อจะไปโปะ โปะเงินที่จะถอนออกจากระบบสุดท้ายก็ถอนไม่ได้ ดังนั้นให้ทุกท่านรู้ครับว่ามิจฉาชีพมันใช้วิธีการนี้อยู่นะครับ แล้ววิธีการเช็คให้ดีที่สุดหรือป้องกันที่สุดคือ อย่าโอนเงินให้บัญชีใครก็ตามที่ไม่ใช่บัญชีชื่อคนที่ขอเงินเราไปนะครับ โอนให้เขาแล้วให้เขาโอนต่อก็ได้ แบงกิ้งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นวิธีการป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพให้ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะ คุณอเล็กบอกปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ เอ ไอ เอส ตอนนี้ก็ระบาดนะครับ โทรมาเป็น เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ขู่เราเกี่ยวกับการฟอกเงิน โทรมาเป็นโรงพยาบาล บอกว่ามีคนอาญาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ เราต้องยืนยันตัวตนนะครับ ก็ตอนนี้เยอะมากๆนะครับ ทุกท่านครับ อ่า คุณแฟบน่ารักมากๆเลย อยากให้คนที่ฟังอยู่โดนมิจฉาชีพมาแล้วให้มีสติ อย่าห่วงอยากได้เงินคืนนะคะ เพราะมิจฉาชีพเนี่ยมันรู้ครับว่าหลายคนโดนหลอกแล้วมันอยากให้รู้ว่าเราอ่ะร้อนใจอยากได้เงินคืนไวๆ มันเลยทักหาเราไงครับ ทักหาว่ามันเอาเงินคืนให้ได้ ย้ำตรงนี้อีกครั้งครับ ไม่มีทางแน่นอนที่มิที่ตำรวจจะเอาเงินคืนให้ท่านได้ โดยการให้ท่านโอนเงินออกไปนะครับ คนตำรวจคนเดียวที่จะช่วยท่านได้คือตำรวจที่เป็นร้อยเวรคนที่รับเรื่องเรา ถ้าตำรวจทักแชทมา ทนายทักแชทมา ธนาคารแห่งประเทศไทยทักแชทมาว่าจะช่วยเหลือเราอ่ะ พวกเนี้ยมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะ ทุกท่านครับ หวังหวังว่าจะรู้ทันนะครับ โอเคครับ ทุกท่านดึกแล้ว ผมอยากให้ทุกท่านพักผ่อน แล้วก็ผมเองก็ต้องพักผ่อนแล้วด้วย เราก็จะได้เข้านอนด้วยกัน พรุ่งนี้ยังมีภารกิจอีกวันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะมีสถานการณ์อะไรที่นั้นหรือเปล่า ต้องกองทัพต้องนอน เพื่อจะได้มีแรงเดินต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ที่เข้ามาดึกแล้วก็ยังเข้ามาทั้งแอดมินทุกท่านที่น่ารัก คุณ เอส คุณ เจ นะครับ คุณหมูน้อยตัวเล็ก คุณปานี คุณเซเลอร์มูนกีฬา คุณยายน้อย คุณอเล็กนะครับ คุณพันชิตา คุณเบนเสริมสวย คุณแฟบนะครับ คุณออลลี่วรัญญา ใครที่เจอกันเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด follow ไว้นะ กด follow กดติดตามไว้ครับ จะได้มาเห็นคลิปผมทุกวัน เห็นทุกวันยิ่งปลอดภัยครับ ใครที่สามารถกดจอยหัวใจส้มได้ กดจอยครับ มาเป็นแฟนกัน มาเป็นแฟนกัน เห็นไหมมันมีเครื่องหมายด้วยว่าเป็นแฟนกัน ผมอยากให้มีเยอะๆ เพราะว่ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งทำให้เปิดการมองเห็นเยอะเท่านั้น ผมอยากให้ช่องเนี่ยคนดูเยอะๆ มีคนรู้ทันมิจฉาชีพเยอะๆ ไม่อยากให้ช่องเนี่ยมันถูกปิดกั้นการมองเห็นเลยนะครับ ก็ช่วยผมหน่อย ผมคนเดียวอ่ะทำคลิปครั้งหนึ่ง ผมมีคติอย่างนี้ครับ คนที่เจออยู่กับผมมานานจะรู้ครับ ผมทำคลิปครั้งหนึ่ง ผมไลฟ์ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าผมช่วยใครสักคนได้นะ วันนี้มีใครมาดูแล้ว เฮ้ย ใช่เลย เนี่ยมีคนทักมาเป็นเฟซลูกเราเลย แล้ว เออ ตั้งสติลองเช็คดู ให้โอนเงินให้ใครก็ไม่รู้ รู้เลยว่าต้องเป็นมิจฉาชีพแน่เลย เพราะลองเป็นไทยบอกไว้แล้ว อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ปลอดภัย ซึ่งถ้าผมช่วยใครได้สักคนด้วยคลิปเนี่ย ผมถือว่าผมทำหน้าที่ตำรวจที่ดีแล้วล่ะ แต่จะดีกว่านี้แน่นอนครับ ถ้าทุกท่านช่วยผม แชร์คนละคลิป แชร์คนละหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง คอมเมนต์คลิปต่างๆ สุดท้ายมันจะเปิดการมองเห็น จากที่ผมช่วยคนได้คนเดียว อาจจะกลายเป็นช่วยคนได้สิบ เป็นร้อย เป็นหมื่น เป็นพัน เป็นล้านคนก็ได้นะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ คุณอ้อเข้ามาก็ส่งดอกกุหลาบให้กันด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ส่งดอกกุหลาบให้นะครับ คุณอ้อ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ โอเค แฟนคลับ has complete the first stage of the club unlock all fan club can send it to celebrate อืมหมายถึงว่ามันสามารถ celebrate อะไรได้ด้วยเหรอครับ รอเพื่อนๆเก็บคะแนนใจส้มครับนะคะคุณตำรวจ คุณตำรวจชอบพูดแล้วก็ปิดเลยใช่ไหมครับคุณเอส หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เก็บใจส้มใช่ไหมพูดปุ๊บปิด ผมเนี่ยผมเป็นผมแบบบางทีชวนทุกท่านแบบให้กดติดตามแล้วก็พูดปุ๊บปิด ผมก็คิดว่าบางคนอ่ะแล้วจะติดตามยังไง ยังไม่ทันกดติดตามเลย คุณสตรอเบอรี่สีลุ้งใช่ค่ะ หนูเคยรอดเพราะคลิปในนี้ค่ะ โอ้ฟังแล้วดีใจมากๆเลยครับ คุณสตรอเบอรี่สีลุ้ง ดีใจมากๆครับที่รอดเพราะคลิปนี้ ช่วงนี้ระวังนะครับ หลายมุกมากๆเลย เงินกู้เถื่อน เงินกู้นอกระบบก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ตอนนี้มันเยอะมากๆ มันระบาดหนักมากๆ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ คุณตุ๊กตุ๊กสุสุปาลินี สวัสดีนะครับ คุณตาต้าด้วยความเคารพครับ สวัสดีนะครับ คุณตาต้า เข้ามาทักทายกันคุณอ้อย สวัสดีนะครับ พอดีเข้ามาแล้วเลยรัวส่งใจส้มกันใหม่ค่ะ อ๋อ มัน มันเข้ามาแล้วมันส่งใจส้มได้ใช่ไหมครับ เผื่อ เผื่อคืนนี้ผม ตอนเช้าไม่ได้นั้นใช่ไหม ขอบคุณนะครับทุกท่านครับ อ๋อ ผมไม่แน่ใจ first ปึ๊บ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  โอเค คุณเจี๊ยบสิทธิลักษณ์ คุณศิริลักษณ์ หลายท่านมาดึกเลย คุณสุนธิยา สวัสดีครับ คุณสุนธิยา เพิ่งมาก็ยังมองหาอยู่ครับว่าเข้ามาหรือยังนะครับ สวัสดีนะครับ คุณสุนธิยา คุณโอเลี้ยง สวัสดีครับ คุณลุง ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาฟังเลย สวัสดีครับ นอนดึกกันเลยนะครับ ทุกท่าน ก็ใคร โอ้ หัวใจส้มมันเด้งฟึบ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 รัวๆเลยครับ มีสติกเกอร์ ขอบคุณนะครับ ส่งใจให้แล้ว สองร้อยแปด ดวงค่ะ ขอบคุณนะครับ เคาะรัวๆเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่าน โอเค มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ย เต็มเลย ผมกำลังดู ปึ๊บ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  อ๋อ นี่มันก็แปลกตาไปอย่างนะครับ เพราะว่าผม ผมใช้ ใช้ มือถือในการดู ปกติจะดูในคอมพิวเตอร์ครับ ถูกมิตรหลอกไป สองพัน บาท อยากเล่า คุณอ้อย อืม คุณอ้อยโดนหลอกเรื่องอะไรครับ พิมพ์มาสั้นๆก็ได้นะ เผื่อจะได้ พูดคุยกัน เมื่อกี้เหมือนเห็นคุณปุยนุ่นเหรอ คุณนุ่นเหรอ เข้ามา เห็นแวบๆ คุณอ้อ สวัสดีนะครับ คุณอ้อส่งดอกกุหลาบให้ คุณยายน้อย ไตเติ้ลกิฟเฟอร์ นะครับ โอเค ทุกท่าน คือผมกำลังจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ เมื่อกี้คุณเอสดึงไว้บอกว่ารอให้เพื่อนๆส่งใจส้มกันก่อนนะครับ ทุกท่าน ถ้าลองใส่ใจ เอฟ ซี ทุกคนเลยคุณสาว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จริงๆก็ อยากให้ทุกท่านอยู่กับผมเพื่อให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะ เพราะผมเห็นคนถูกหลอกมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกแบบ มันไม่ดีเลยอ่ะ ผมไม่อยากให้ใครถูกหลอกเลยครับ เอาจริงๆนะ แต่การถูกหลอกมาไม่ได้หมายความว่าท่านคือคนที่แบบ คนที่ล้มเหลว คนที่โง่ หรือคนที่อะไรก็ตาม ท่านแค่รู้ไม่ทันครับ มิจฉาชีพมันมีวิธีใหม่มาเรื่อยๆ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือเนี่ยแหละครับ การทำให้คนรู้ทันให้มากที่สุด ยิ่งช่วยคนได้มากที่สุดเท่าไหร่ ผมว่าเนี่ยแหละ ผมยิ่งได้เป็นตำรวจตามที่ผมตั้งใจไว้มากเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ วันนี้ลองเปิดไฟ เมื่อวานมีคนแซว วันนี้คุณเอสไม่ได้แซวผมว่าเป็นพี่แจ็ค <laughs> แล้วใช่ไหมครับ ก็วันนี้เลยเลยเปิดไฟเพื่อให้เพื่อให้แบบว่า นะครับ แสงจะได้สว่างนะครับ โอเค โดนแล้วค่ะ คุณนางฟ้าแองเจิล แสงล่า สวัสดีครับ คุณแสงล่า วันดีมีมากดี ใครเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ทุกท่านครับ โอเค ผมจะไปแล้วนะ จะนอนละ พรุ่งนี้มีภารกิจอยู่ ก็ต้องไปลุยต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาอีกครั้งนะครับ ใครดูไม่ทันสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มิจฉาชีพ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ มิจปลอมเป็นเฟซลูกนะครับ มีผู้เสียหายท่านหนึ่งครับ เล่ามาว่าโดนมิจฉาชีพนะครับ ใช้ชื่อลูกสาว ใช้รูปลูกสาว ปลอมเฟซชื่อเดียวกันเด๊ะเลย แล้วทักแชทมา ทักแชทมาเสร็จไม่พอ โทรมาหา โทรมาหาแล้วเสียงเหมือนอีก ทำให้สุดท้ายโอนเงินค่าเสื้อกาวไปให้ สี่พัน กว่าบาท มารู้ตัวอีกทีก็ถูกหลอกแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้มิจฉาชีพมันเริ่มแล้วนะครับ มันเริ่มใช้การปลอมโปรไฟล์ ปลอม มันปลอมได้หมดเลยครับ Facebook TikTok ไลน์ ปลอมเป็นคนรู้จักเรา แล้วก็มันทำการบ้านครับ ทำการบ้านว่าเจ้าของเฟซนี้เจ้าของ TikTok นี้เสียงแบบไหน แล้วก็ปลอมเสียงหรือใช้เสียงคนดัดเสียงให้เหมือนนะครับ พอเสียงเหมือนแล้วดัดเสียงแล้วพูดสุดท้ายให้เราโอนเงินออกไปนะครับ อันนี้ต้องระวังมากๆ คนโทรหาจำได้ไหมเสียงใครตอนนี้ก็ระบาดหนัก ดังนั้นทุกท่านต้องรู้ทันนะ ดู วันนี้แล้วก่อนนอนคืนนี้ต้องรู้ทันเรื่องนี้ มันวนกลับมาอีกครั้งครับ ดังนั้นต้องรู้ทันกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับ คืนนี้ก็อย่านอนดึกกันนะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ กู๊ดไนท์นะครับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ ก็คืนนี้ขอขออนุญาตตัว ขออนุญาตขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ กู๊ดไนท์ครับทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับทุกท่านครับ ได้